สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ข้าน้อยอยู่ที่กะรนค่ะ คุณผู้ชมขาจะมีอะไรให้ดูว่า คืออันนี้ก็คือตื่นเต้นแล้วก็เกิดมาก็คือไม่เคยเห็นเหมือนกัน ตอนนี้นะคะอยู่ที่กะรนแล้วก็คืออยู่ที่พญานาคหลวงปู่ศรีสุทโธนะคะ ท่านปู่พอดีว่ามาไหว้ท่านอีกแล้วมืดๆนิดนึงนะคะ นี่อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือท่านปู่นะคะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าที่ซูมกล้อง ที่จะหมุนกล้องไปนี้จะเป็นอีกฟากหนึ่งข้างๆ ตรงนั้นนะคะที่ ตรงนั้นที่เป็นซุ้มๆค้ำๆดำๆอยู่ คุณผู้ชมขาเดี๋ยวให้ดูนะคะว่าคืออะไรทำไมข้าน้อยต้องบอกว่าตื่นเต้น จริงๆสารภาพเลยไม่เคยเห็น เดี๋ยวพาไปดูค่ะว่ามันคืออะไร นี่ค่ะ อุ้ย ทำไม ต้องมีซุ้มบนหาด ทำไมต้องมี ผ้า บนหาด ทำไม นี่ อันนี้คือทะเล นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆว่ามันคืออะไร และทำไมคือต้องมีเป็นแบบนี้ ที่แรกอุ้ยงงมากว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น และทำไมมันต้องมีแบบซุ้มแบบนี้เขาปลูกอะไรนะอะไรแบบนี้ นี่ให้ดู เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆค่ะ ผักลิ้นหาน ที่ปลูก บนทราย นี่ค่ะ คือถ้าใครอยากมาเห็นนะคะ ก็คืออยู่ตรงที่ กะรนนะคะ หาดกะรน อยู่ตรงที่ หลวงปู่ศรีสุทโธนะคะ พญานาคหลวงปู่ศรีสุทโธก็จะเห็นเป็นซุ้มๆใกล้ๆกันเองค่ะ อันนี้ใกล้ๆก็จะเห็นผักลิ้นหาน เชื่อไหม ไม่รู้ว่า ทะเล สามารถปลูกผักได้ นี่ มีซุ้มแล้วก็ ปลูกผักแบบนี้ Amazing มาก เพราะคิดว่าแค่จะมีแค่ทะเลแล้วก็ ผักบุ้งทะเลที่ว่าสามารถเติบโตได้แต่ว่าเอาไปมาสามารถปลูกผักแบบนี้ได้ เลิศ เดี๋ยวคราวหน้าต้องลองกินแล้วว่าผักลิ้นหานรสชาติเป็นยังไง คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูพระอาทิตย์ตก ด้วยนะคะ มาดูผักลิ้นหานแล้วก็เลยไปพระอาทิตย์ตกที่กะรนกันค่ะนี่ ลิ้นหาน พระอาทิตย์ตก กล้องสะท้อนนิดนึงเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะคะบรรยากาศ พระอาทิตย์ตกตรงหาดกะรนเป็นยังไงคะตรงบริเวณนี้นะคะเป็นบริเวณของ หลวงปู่พญานาคศรีสุทโธนะคะ อยู่ตรงกะรนเดี๋ยวให้ดูนะคะบรรยากาศพระอาทิตย์ตกเป็นเช่นไร คุณผู้ชมค่ะ อันนี้คือเป็นบรรยากาศของหาดกะรนเมื่อกี้นี้ ผักลิ้นหาน แล้วก็อันนี้เป็น ปู่พญานาคศรีสุทโธนะคะตรงนี้ก็จะเป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวที่ที่หนึ่งของหาดกะรนเลยค่ะ ขออนุญาตปิดท้ายนะคะ ที่พระอาทิตย์ตก ด้านหลัง คู่บ่าวสาวเขามาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกันค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บรรยากาศ สวย